ผม
แพ้น็อกเพชรธรรมราชครับ
อันนี้ก็
ตอนนั้นไปแพ้ลูกอะไรมา
โดนเตะขาครับ
เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อวังหลวงศอก
อยู่คนละสุดครับ
น็อกเพชรลีลาอินยุเดช ยกหนึ่ง
โอเคบอกถามต่อ
อ่า
วันนี้ที่เราน็อกเนี้ย มันมีแรงบันดาลใจให้กับไฟต์ต่อไปไหม
ก็มีครับมี
มีในใจไหมอยากเจอแบบไหนอะไรเงี้ย
ยังไม่มีครับก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ที่เห็นเหมาะสมครับ
เรารู้สึกว่าเราก้าวไปอีกขั้นหนึ่งไหม
ใช่ครับก็ขึ้นมาอีกขั้นครับชนะพี่เขาได้ครับ
จริงๆชื่อชั้นของเพชรลีลากับเรานี่ยังไง
อ๋อ
ก็ผมยังเป็นรองพี่เขาครับก็
เรายังเป็นรองอยู่
ครับผมชื่อชั้นพี่เขาดีกว่าครับ
แต่วันนี้เราทำได้
อ๋อ
แล้วก็ลูกตั้งใจด้วยวันนี้
ใช่ครับ
อ๋อ
แก้ทางมาไปครับ
เปิดได้แต่ไม่คิดว่าจะเร็วอย่างนี้
ครับ
ศอกซ้ายศอกขวา
ศอกซ้ายครับ
เหรอนี่ศอกเตรียมมาป่ะเนี่ย
เตรียมมาครับเตรียมมาครับ
เตรียมมา
เตรียมมาเลยเนี่ยโอ้เตรียมมาโดยเฉพาะเลยเนี่ย
ครับผม ครับ
แก้เกมมาเป็นอย่างดี
โอ้โหยอดเยี่ยมเลย
น้องต้องซ้อมเตรียมไว้หมัดศอกอนาคตได้ไปวันกับศึกนี้ครับผม
อ่า
ครับผม
ซ้อมมากี่วันเนี่ย
ไฟนี้ซ้อมมาเดือนหนึ่งครับตั้งแต่
ซ้อมมาเดือนหนึ่ง
ชนะซูเปอร์เจมก็พัก3 วันเริ่มซ้อมเลยครับ
แล้วต่อยไปกี่นาที
ไม่เกิน3 นาทีครับ
<laughs> ไม่ถึง3แน่นอนพี่เจ๋ง
มีรางวัลพิเศษด้วยนะรู้ยัง
อ่า
ครับผม
เออ
จะเอาเงินไปทำอะไร
ก็เอาเก็บไว้ครับเพื่อ เอาไว้ให้ตัวเองเพื่ออนาคตต่อๆไปครับ
วันนี้เราก็เป็นไอดอลแล้วนะอยากจะบอกนักมวยรุ่นใหม่ว่าไงบ้าง
ก็ให้ทุกคนตั้งใจซ้อมครับ ครับ
คือจริงๆแล้วมันก็ไม่ยากแต่มันก็ไม่ง่ายนะ
ครับผม
หาจังหวะดีๆ
ครับผม
เอาวันนี้จะขอบคุณใครเป็นพิเศษ
ก็ขอบคุณลูกพี่ครับแล้วก็อาจารย์ครับแล้วก็ขอบคุณแฟนมวยทุกคนครับที่คอยติดตามและคอยเชียร์ผมครับผมทำได้แล้วครับ
โอเค
อ่ะอ้อนป๋าไฟหน้าหน่อย
อ่ะ
ต่อไปก็
ป๋าครับ
อ่า
ต่อย ช่องเจ็ดกันก็ได้ครับถ้าไม่งั้นก็ต่อยวันเข้ามากันก็ได้ครับ
อ่า
จะสร้างกระดูกไป
อยากลองบ้างครับผม
โอเค
โอเคขอบคุณค่
ครับ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ะ